酩酊几此身。一壶水烟烛黄昏，一盏酒盏一人。西风无人问，世间万般尘，与君酌星辰。
ที่ถามหาอยู่นี่ นั่ง
สวัสดีค่ะ
ชิวๆเชิญที่ตาม พี่น้อง แท้
ดาราไทยมา
ดาราไทยมาก
สวัสดี
ยังไงนี่เกิดอะไรขึ้นเอาขยับ
ยังไงเนี่ยทำไมบังเอิญจังเลย
เข้ามาก่อนจะเห็น พี่พอเห็น
บังเอิญมาก
ประเทศอะไรอะสันวันนี้เราอยู่ที่เซี่ยงไฮ้
อืม เอากระเป๋า
บังเอิญนะอันนี้คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้พี่แกมาทำ
มา
ธุระพอดี
ประชุมใช่ค่ะมาประชุม
อาประชุมพอดี
แล้วก็เปียกมาเลยอันนี้คือเปียกมาเลยเดินกับทีมงานมาเมื่อกี้เนี่ย
บังเอิญนะนี่บังเอิญอีหลีไม่บอกอีหลี
ยังไม่ถูหน้าเลย จริงๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนอันนี้ดื่มอะไรคะ
กาแฟเอาสั่งยังพี่สั่งยัง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เด็กๆสั่ง
สั่งเนี่ย
น้องแอร์จ๋า
สวัสดีครับ ทุกคนแต่งตัวเก๋จังวันนี้
แต่งตัวเก๋เหรอ
หล่อมาก
โอ้ วันนี้แต่งตัวหล่อ
หล่อหล่อหล่อ
หล่อเท่มันดูเท่
เอาค่ะ
เอ้าไลฟ์เหรอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอุ้ย
ๆอะไร ให้รูปให้แน่อยากโอ้แต่เขาไปยืนถ่ายจะงามก่อนเนาะ
เอาใช่ น้องสั่งเลยเดี๋ยวพี่สั่ง
ถ่ายยังถ่ายรูปยัง ค่ะสวัสดีค่ะ
จะไปถ่ายตรงนู้นเดี๋ยวกินกาแฟก่อน
เดี๋ยวฉันไปหาสั่งอะไรก่อนนะเธอ
สั่งแล้วบอก
ให้น้องสั่งใช่ไหมน้อง
กินเย็นหรือกินร้อน
hot chocolate
ฮอตช็อกโกแลต
no ไอโทษหา
พี่สาวน้องโกกีได้พี่น้องถ้าจะถามว่าโกกีแต่งตัวเหมือนใครนะไม่ต้องถามคนอื่นไม่ต้องถามไกลนี่เลยจ้า reference
แฝดกันค่ะ
แฝดโกกีนี่แบบ
แฝดกัน
น่าเสียว่า ชอบการแต่งตัวไลฟ์สไตล์แบบของพี่ลูกแก้วนักกสิแต่งตัวเมือง ทุกอย่าง
ถ้าเกิดมาด้วยกันก็จะเป๊ะเลยวันนี้ก็จะตีม
พูดเราก็โทรหาโกกีดีกว่าป่ะ
เอ้ย
มันตื่นหรือยังวะ
ต้องเซลฟี่ให้น้องโกกี แล้วดูนั่งเรียบร้อย
เขายิ่ง hurt อยู่ช่วงนี้ถ้าจะหาน้องอยู่ใช่ไหม
โทรหา ตั้งแต่วันนั้นเลยตั้งแต่วันนั้น
แดดถ้าจะบอกน้องจะได้นั่งแบบเลือดโอ้ยหนอ
ใช่ อุ้ยหนักมากเลย
กระเป๋าเมแซม
กระเป๋าไม่แซ่บ
มันก็เวลาสายเฮา
เดินมาคนโทร ตกใจหมดเลยว่ามีอะไร
ทำไมอ่ะ อุ้ยตรงนี้สวยมาก
เอาใส่แว่นใส่แว่นกันตาหยีหน้าเปียก
มุมนี้มันได้วะ กล่องพื้นงามดูกล่องเขาที่แบบเป็นหมวกอะตี
เขา
ฟิล์มแตกแพ้บ่ได้เอากล้องพี่แก้วก็ได้
อ๋อ
นี่
ทำไมน้องไม่มีแว่นตา
เอาใส่ไหมมีแว่นไหม
โบมีโบยันมาจะออกมาอยู่มันโมเดลก็ได้บอไซ
มีไหม
แล้วควายยืมเนี่ย
แต่มันต้องใส่ยังไงอะ
พี่น้องนี่ เฮ้ยแก
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
เฮ้ยหล่อเลย
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้มาเอาใหม่พี่
เราฉันก็ไม่ได้ใส่เลยตอนเนี้ย
สลับกันบันนี้
อุ้ยน่ารักอะใส่ขึ้นมากเลย
โคตรจะเท่โคตรจะเท่
เฮ้ยจริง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 
เห็นบ่ล่ะ โคตรจะเท่พี่น้อง คืนครับจะลืม
เลิก จะลืม
กลับวันไหนนี่
กลับวันที่29 30ค่ะดูก่อนว่าจะกลับตอนไหนเพราะว่า
เฮ้ยไม่มีตัวกลับบ่
ยังไม่
เราว่าเสียงให้ดูขึ้นอย่างพี่น้องเรามา partner แล้วไหน
ใช่มาทำงานมาทำงาน
มาทำงาน
มีซัพพลายเออร์ที่นี่
เนี่ยคือไม่ทำงานที่นี่นะแต่ว่าแบบเป็นเกี่ยวกับสินค้าเกี่ยวกับอะไรไม่ใช่ว่าไม่เห็นอย่างอยู่ห้อง
ใช่ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นมากันทั้งทีมเลยค่ะรอบนี้มาทั้งทีม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ จักละ คุณลูกแก้วมาทำงานแต่แบบเหตุงานอะไรนี่มันไม่ใช่นะไม่ใช่โนมัสศาสตร์นะ
อ๋อ no no no
โนมัสศาสตร์เนาะ
no no
โนมัสศาสตร์
มาทำงานมาหา ซัพพลายเออร์เขาส่องหน้าอย่างเงี้ยแหละเฮ้ยหรือว่า FC หรือเปล่ารู้จักหรือเปล่า
ที่ไหน
นี่ไงข้างในไงเขาส่องหน้า
คนไทยเยอะอยู่เหมือนกัน
ใช่ไหม แล้วแต่คนจีนนะหรือว่าส่องหน้า
จากเขาอาจจะแบบว่า
ส่องนี่ไงเอ้ย
หน้าเหมือนคนจีนด้วย
นี่ตี
สาว
AI มากรูปข้างหลังเป็น AI มาก ตากฝนบน
ไปไหนต่อคะตากบนเปียกหมดเลยเห็นไหมเนี่ย เปียกหมดเลย
ไอตอนแรกว่าจะไปอย่างก่อตลาดโบราณ แต่ว่าก็เลยมากินกาแฟแล้วก็มาจ้าเอทีมงานพี่ผู้ชายที่มันวิดีโอคอลเมื่อคืนอ่ะพี่อะไรนะ
มด แก๊งทำ
ดาราจีนมาก บังเอิญมากมาเจอกันนะคะ
เป็นยังไง
ก็ไหนดี เอากล้องที่เอาที่เราเดี๋ยวมันมองไม่ยาก
ก็ยังมาเจอกันอีกเนาะ สองคนนี้